สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับวิธีแก้อาการปวดฟัน หายขาดได้ภายใน 3 นาทีด้วย 2 สิ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะนี่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราปวดฟันบางครั้งเนี่ยชอบปวดตอนดึกๆ มันหายาหรือไปหาหมอไม่ได้นะคะ ก็ใช้ของในครัวเรือนเลย ก็คือกระเทียมนี่เองค่ะ กระเทียมนะจะใช้เป็นกระเทียมจีนหรือกระเทียมไทยก็ได้ค่ะแล้วก็จะมีเกลือป่นนะคะ ซึ่ง2สิ่งนี้เนี่ยเรามีอยู่แล้วในครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็ให้เราปอกเปลือกกระเทียมนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นกระเทียมไทยนะคะ ก็อาจจะใช้หลายกลีบหน่อยนะ ก็อาจจะสักประมาณ 4-5 กลีบนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกระเทียมจีนเนี่ย กลีบเดียวก็พอนะคะ แต่เพื่อง่ายในการนำไปตำ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เราก็จะนำกระเทียมใส่ลงไปในครกนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือป่นนะ ซึ่งเกลือป่นเราก็จะใส่ลงไป 1 ช้อนชาค่ะ เกลือป่นเนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ช่วยให้กระเทียมลดความเผ็ดร้อนลงนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้เราโขลกให้ละเอียดให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลยค่ะ เนี่ยนะคะ สูตรนี้จะง่ายมากๆ เพราะว่าเวลาปวดฟันไม่รู้ทำไมเนาะ มันชอบปวดช่วงแบบตีสองตีสาม ปวดมาก ปวดทรมานนอนไม่หลับเลยนะคะ เนี่ยหลานๆที่บ้านนะ บางทีตื่นมาดึกๆ ก็จะบ่นว่าปวดฟันทำยังไงดี จะไปหาหมอก็ไม่ได้นะคะ เนี่ยก็ให้เราโขลกแบบนี้เลยนะคะ ให้ละเอียดเลยนะ ให้เขาเข้ากันเป็นเนื้อเดียวเลยค่ะ นี่นะคะ โขลกได้ประมาณนี้ก็โอเคเลยนะ นี่นะคะ พอเราได้ออกมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็ให้เราปั้นเป็นก้อนเล็กๆนะคะ เนี่ยนะ ปั้นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำ แบบนี้นะคะ อุดไปในฟันที่เราปวดซี่นั้นซี่ที่มีรูหรือว่าเราปวดซี่ตรงนั้นก็ให้แปะลงไปเลย แล้วก็กัดไว้นะคะ ประมาณ 3 นาทีเท่านั้นเอง ก็จะหายปวดเป็นปลิดทิ้งค่ะ วิธีนี้เนี่ยเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเลยนะ แต่ว่าทีนี้หลายๆคนไม่ชอบสัมผัสเนื้อกระเทียมในปาก เวลาที่เนื้อกระเทียมมันอยู่ในปากมันจะแบบเผ็ดๆซ่าๆเนาะ บางทีเด็กก็จะกัดแบบนี้ไม่ไหวนะคะ หรือผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ถนัด เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ก็ให้เรานำผ้าก๊อซนะคะ อันนี้ที่บ้านน่าจะมีอยู่แล้วนะ เวลาที่ทำแผลหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราตัดเป็นแผ่นบางๆแบบนี้เล็กๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็นำกระเทียมใส่ลงไปได้เลยนะคะ นี่นะวางแบบนี้ เสร็จแล้วก็ห่อค่ะ ห่อเขาแบบนี้เลยนะคะ พอห่อได้แบบนี้นะ ก็ให้เรานำกระเทียมที่ห่อด้วยผ้าก๊อซเนี่ยนะคะ วางแปะลงไปบนฟันซี่ที่เราปวดนะคะ หรือว่าตรงไหนที่มีรูฟันที่รู้สึกว่าซี่นั้นปวดนะ ก็คือให้เรานำผ้าก๊อซ แปะลงไปที่รูฟันนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เรากัดลงไปเลยนะ กัดลงไปไว้เลย ช่วงแรกนะคะ มันจะรู้สึกซ่าๆในช่องปาก แต่ว่าต่อมาเนี่ยนะคะ มันก็จะรู้สึกว่าชาๆ แล้วหลังจากนั้นน่ะ มันก็จะเริ่มหายปวดนะคะ สูตรนี้ใช้ได้เด็ดมากๆเลย รับรองว่าหายปวดเป็นปลิดทิ้งใน 3 นาทีเลย อย่างที่บอกนะคะ เด็กๆก็ใช้ได้ อย่าลืมลองทำกันนะคะ